สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ อำเภออย่างกับแม่
อ่าอยู่นี้ดอนมดแดง
อ๋ออำเภอดอนมดแดงนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมี ของขายหลากหลายมากมาย อันนี้เป็นตลาดอยู่
อยู่ปากทางนาพุฮี
ปากทางนาภูฮี
ใช่ค่ะยางกระเดา
อ๋อปกตินี่แม่มีอย่างขายนะครับ
บ้านยางกระเดา ค่ะหน้าเห็ดก็จะมีเห็ดลูก
โอ้นาเห็ดก็จะมีเห็ด
ค่ะ อ่าจะมีเห็ดมี มีหน่อไม้ค่ะมีปลามีมีมีทุกอย่างค่ะมีมีไข่มดแดง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม ไข่มดแดงก็มี
แล้วก็มีดอกกระเจียวค่ะจะมีลำอีลอก
ลำอีลอก
ลำลำ ค่ะลำอีลอกลำกระบุกอ่ะ
อ๋อ
มีทุกอย่างค่ะ
แล้วอัน ในนี้ฤดูกาลนี้เนี่ยคุณแม่มีอย่างขายนะครับ
อ่า เดี๋ยวนี้ผลไม้เพิ่งออกค่ะ
ถ้าเป็นฤดูกาลนี้ อ๋อ
ช่วงนี้เพิ่งเริ่มค่ะอีกประมาณหนึ่งเดือนได้กินเห็ด
อีกประมาณหนึ่งเดือนได้กินเห็ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่มีนาพรุ่ง
ใช่ อ่า
เอ่ออีกประมาณ
อ่า ถ้าฝนลงก็จะได้กินเห็ด
สี่ห้าวันก็ เมษา อันนี้ก็จะมีจักจั่นนะครับ จักจั่นนี่คุณแม่ก็ขายเอ่อ
อ่ามีจักรจั่น
ตัวละสองบาทเนาะคุณแม่
ใช่
ครับ จักจั่นก็มีตัวละสองบาทนะครับ
เริ่มออกนะคะจักรจั่นก็ไม่ค่อยมี
นี่
ค่ะมีน้อย
จักจั่นตัวเป็นๆนะครับกำลังไต่ยัวเยี้ยอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็จะมีหมาก
ที่ร้านร้านคุณแม่ก็จะมีลูกเดือยไก่ด้วยก็มี
โอ้ลูกเดือยไก่ก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นหมากเอ่อ
ลูกยางค่ะจะเป็นยางเครือ
หมากยางเครือ
ค่ะยางป่ายางเครือ
มันลักษณะต้นมันเป็นยังไงแม่
อ่ามันจะเป็นเครือลูกมันจะเป็นเครือแล้วเรื่อยเรื่อยขึ้นต้นไม้สูงสูงมันก็จะเรื่อยตามต้นไม้ไปเรื่อยๆสูงสูงแค่ไหนก็จะยาวขึ้นไปสูงแค่นั้น
อ๋อ ครับ โอ
ค่ะต้นไม้สู้งสูงมันจะเลื้อยตามขึ้นไปโตขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นเถาวัลย์
อันนี้อ๋อมันจะเป็นคล้ายๆเถาวัลย์นะครับ
ใช่ลูกมันจะเป็นเถาวัลย์
อ๋อ
จะเป็นเถาวัลย์พันขึ้นต้นไปเลย
ครับ รสชาติก็
ค่ะจะเป็นเปรี้ยวหวานหวานก็มีค่ะลูกเปรี้ยวก็มี
หวานหวาน อ่าอ่าคุณคุณแม่เทสให้เบิกหน่อยจักมะ
อ่ะ อ๋อ
<laughs> อ่า
test test ใช่ไหมก็ก็กินแบบนี้ค่ะก็กลืนกลืนหมดเม็ดได้เลย
ครับ โอ้ ต้องกลืนมดเม็ด
ใช่ค่ะอย่าไปเคี้ยวเม็ดถ้าเคี้ยวเม็ดจะขมโดนเม็ดมันจะขม
อ๋อ โดนเม็ดมันจะขมนะครับ
อยากรู้ว่าอร่อยก็คือ บีออกมากลืนกินได้เลย
ครับ อ่า แล้วถ้าเป็นมะดิบนี่แหละครับ
อ่ามะดิบเขาปล่อยให้สุกจ้ะ
โอ้ ปล่อยให้สุกนะครับ
ปล่อยให้สุกก็ได้หรือจะไปยำเหมือนพวกมะม่วงไปแกะอ่าแกะเม็ดออกแช่น้ำเกลือ แล้วทีนี้ไปใส่พริกป่นเลยอะไรโรยใส่อย่างเงี้ย
อ๋อ คือทำเหมือน
ใช่
เอ่อเสาวรส
ใช่ทำทำเหมือนมะม่วงทำเหมือนอะไรทุกอย่าง
ครับนี่ ครับ นี่ ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะเป็นอ่าอำเภอตะการ ดอนมดแดงแม่นบ่แม่แล้วก็ไปถึงอุบลราชธานีนะครับ
อ่าจะเป็นดอนมดแดง
ไปทางพุ่นละ นะ
อ่าช่วงนี้จะเป็นยางกระเดาค่ะปากทางเราคือ
ก็จะมี ช่วงนี้ยางกระเดานะครับเนี่ยมีของขาย มากมายนะครับ นี่ทางนี้ก็จะมีเอ่อหมากอย่างคือกันนะครับจักจั่นมีมีเต็มไปตลอดทางนะครับ
ยายนี่จะมี มีจักรจันทร์แล้วก็ เป็นลูกยางแล้วก็ลูกเดือยไก่นะของป่า
นี่ ลูกเดือยไก่ของป่าป๊า
ใช่ ใช่ ถ้าสุกแล้วจะหวานมาก
ดนะครับนี่
อันนี้ยังไม่สุกนะจ๊ะพรุ่งพรุ่งนี้ถึงจะสุก
สุก อ๋อ อ๋อวันนี้วันประหัส
ใช่ไม่ไม่เพิ่งเก็บมาจากต้น
<laughs> อ๋อ อ๋อเพิ่งเก็บมาจากต้นนะครับ
ใช่ เพราะว่าลูกสุกเนี่ยยายยายจะเลือกขายให้ให้ลูกค้าไปแล้ว
บอกคนเนว่าถ้าลูกดิบมันจะฝาดเอาไปตำ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ้าถ้าดิบๆนะจะฝาดนะ แต่ว่าตำได้
เอ่อเอาไปตำ
ตำเหมือนกล้วย
ใช่เหมือนกล้วยเลย
อ๋อตำเหมือนกล้วยลูกเดือยไก่
ใช่ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะนี่จะเริ่มสุกแล้วนี่เห็นไหมเห็นมีน้ำออกแล้วนี่
อ๋อ
จะเริ่มสุก
นี่ครับมีน้ำออกแล้วครับ
แล้วแล้วก็เม็ดข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ
อ่ะอ๋อ
เม็ดข้างในนี่นี่แก่จัดแล้วนะ
อ๋อ อ๋อถ้าแก่จะเป็นเม็ดแบบนี้เม็ดดำ
เม็ดดำ ใช่ใช่ ถ้าถ้าไม่แก่นี่เม็ดจะขาว
โอ้
นี่แก่จัด
แล้วแล้วถ้าตำนี้ตำเบิดพอเม็ดเลยบ่ครับ
ไม่ไม่แกะเม็ดออกนะลูกแกะเม็ดออกเลยแกะเม็ดแล้วก็ตำตำเหมือนตำกล้วยนะเหมือนเปรียบเลยตำกล้วยนะ
อ๋อแกะเม็ดออกแล้วค่อยตำ อ๋อรส
จะอร่อยมาก ถ้าถ้าถ้าสุกถ้าสุกเอ้ยไม่มีลูกสุกให้ลูกชิมเนาะ
รสชาติก็เหมือนกล้วยเลยใช่ไหมครับ <laughs>
มันไม่มีลูกสุกทำยังไงอะอยากให้ชิมจังเลยลูกสุกนะ
อ๋อ ครับ
มันหวานเจี๊ยบเลยนะลูกอ่ะลองชิมลูกลูกนี้ดูอ่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ลองชิมดูนี่ยังไม่สุกเท่าไหร่นะ
อันนี้ยังไม่สุก
จ้าลองชิมดูเอาเม็ดออกนะอย่ากินเม็ดนะ
ถ้ามันสุกคล้ายๆละมุด
อ่า
อ๋อคล้ายๆละมุดนะครับนี่
รสชาติใช่จะหวานหวานนี่ถ้าสุกจัดๆนะถ้าสุกนี่จะหวานเจี๊ยบเลย
อ๋อ เม็ดก็เหมือนเม็ดละมุดนะครับนี่เหมือน
จ้าอร่อยมาก
อืม
มันเป็นผลไม้ป่า เหมือนกันกับลูกยางนี่แหละ
แล้วอัน
แต่ว่ามันจะเป็นต้น
อืมแล้วคุณแม่นี่ขายจังไดอันถ้าเป็นจังสิ
อันอันนี้จานละห้าสิบแต่แม่ลดให้สี่สิบบาท
โอ้ ห้าสิบสี่สิบนะครับ
จ้า
โอ้แซ่บคือเม็ดละมุดเลยครับนี่
<laughs>
เอาไปตำนะครับนี่เอาไปตำ
ใช่ไปตำก็ได้ เอาเอาถ้าจะเราจะเอาไปบ่มก็วันพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้ว
อ๋อถ้าไปบ่มก็พรุ่งนี้นะครับกินได้เลยนะ
จ้ะ จะสุก
จักจั่นนะครับจักจั่นก็มี
เพราะเพราะว่าแก่จัดแล้ว ที่สุกสุกเมื่อเช้านี้ยายเลือกขายลูกค้าไปแล้ว
อ๋อครับ
จ้ะมันจะมีสุกสุกตามต้นน่ะนะ
อืมอื
ยายเก็บมาจะมีสุกมั่งไม่สุกมั่งในต้นหนึ่งจะมีหลายลูกแล้วก็จะมีสุกไม่สุกสุกไม่สุกอย่างนี้
ม ครับ
เราถึงรู้ว่าแก่จัดไง มันจะมีสุก
หมากเดือยไก่